สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวันธนาบัวแก้ว วันนี้หนูจะมาทำกล้วยหอมฉาบค่ะ ที่หนูเลือกกล้วยหอม เพราะว่ามันมีราคาถูกมาก แล้วหนูก็จะเอามาแปรรูปเป็นกล้วยหอมฉาบค่ะ เพราะมันสามารถเก็บไว้กินได้นานค่ะ เราจะใช้กล้วยหอมเพียงแค่1หวีค่ะ แล้วหนูจะเอากล้วยหอมไปปอกและเอาไปล้างก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะหั่นนะคะ เราจะต้องใส่ถุงมือก่อน เพราะว่ายางกล้วยมันเลอะง่ายค่ะ เราจะทำน้ำล้างกล้วยนะคะ ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วคนให้ละลาย เพื่อกันไม่ให้กล้วยดำนะคะ เวลาตัดกล้วยนะคะ เราควรจะตัดหัวแล้วก็หางด้วยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรีดตามแนวยาวค่ะ นะคะ เราก็จะใช้มีดค่อยๆแงะเปลือกกล้วยออกค่ะ กล้วยที่ใช้ควรเป็นกล้วยที่แก่จัดและไม่สุกนะคะ อันนี้เราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง ถูเพื่อให้ยางที่ติดมันออกนะคะ หั่นในแนวเฉียงให้บางๆนะคะ ไปนะคะ เราจะทำน้ำฉาบกล้วยค่ะ ใส่น้ำ1ถ้วยตวงนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลทราย700 กรัมค่ะ ด้วยเกลือครึ่งช้อนชานะคะ ต่อด้วยเนย100 กรัมค่ะ ใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอม คนให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ต่อไปตั้งกระทะใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เทไปครึ่งขวดค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่กล้วยลงไปค่ะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอม พอชิ้นมันเริ่มแข็งเราก็ตักขึ้นมาพักก่อนค่ะ นี่คือกล้วยที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำน้ำเชื่อมเทลงไปคลุก กับกล้วยนะคะ ที่เราทำไว้ แล้วเราก็ใช้ทัพพีคลุกให้ทั่วค่ะ มันจะหอมกลิ่นเนยและใบเตยนะคะ หลังจากเราเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาลงกระทะทอดให้กรอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งนี้ระวังไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเคลือบน้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยฉาบของหนูกรอบหอมหวานอร่อยมากเลยค่ะ กรอบมากเลยค่ะ